มีคุณยายท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเนี้ยอายุโอ้โหอายุอานาม แปดสิบห้า ปีแล้ว ในช่วง สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเย็บกระทงขาย แล้วเอาเงินจากตรงเนี้ยส่งลูก หก คน
ครับ
จนเรียนจบจนเติบโต มาวันนี้คุณยายใจยังยังมีใจยังมีไฟยังมีแรงอยู่
ครับ
ยังไม่ยอมหยุดนะครับ แล้วก็เป็นงานที่คุณยายมีความสุขอ่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยอยู่กับสิ่งที่รักรักในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณยายก็ทำได้เรื่อยๆ เหนื่อยก็ค่อยหยุดพัก แต่ณวันนี้เนี่ยยังไม่หยุดยังทำได้อยู่นะครับคุณผู้ชม คุณยายฟูอายุ แปดสิบห้า เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งที่ตำบลจอมประทัดอำเภอวัดเพลงของจังหวัดราชบุรี นี่เย็บกระทงใบตองขายมา สี่สิบ ปีแล้วคิดดูสิว่าลูกๆ หก คนที่เติบโต มีการมีงานทำจบการศึกษาเนี่ยก็เงินจากการเย็บกระทงใบตองของคุณยายนี่แหละคุณผู้ชมครับ คุณยายก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่ามันมีที่มาเริ่มต้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเห็นว่าใบตองแห้งอะเนาะที่มันทิ้งไว้ตามสวนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลย คุณยายก็เลยไปเอาพวกใบตองแห้งพวกนี้เนี่ยมาตัดเป็นกระทงขายส่งให้กับแม่ค้านะครับ ก็ขายเนี่ยทำไปเรื่อยๆ เงินที่ได้เงินดีด้วยนะคุณยายบอกเงินดีด้วยนะ ก็สามารถเอามาเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้ นับมาจนถึงตอนนี้ สี่สิบ ปีเข้าไปแล้ว คุณผู้ชมคิดดูสิ คุณยายบอกว่ามันเป็นความภูมิใจนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย ก็ยังคงมีแรง ก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะมีแม่ค้าเนี่ยมารับซื้อถึงที่บ้านด้วย ถามว่ารายได้เป็นไงบ้างนะครับ คุณยายบอกว่าทุกวันนี้นะ รายได้มันอาจจะไม่มากเหมือนเมื่อก่อน แต่มันก็ตกเดือนหนึ่งเนี่ย สามสี่ห้าพันนะครับ ช่วงที่ขายดีก็คือช่วงตรุษจีนกับช่วงศาสตร์จีน เพราะฉะนั้นคุณยายบอกว่าเป็นอาชีพที่คุณยายภาคภูมิใจมากๆครับ
หกคนนี้คือแม่ยึดอาชีพทำไอ้นี้มาเลี้ยงลูกทั้งหมดเลย
ใช่ แต่ถ้าว่างก็รับจ้างเขามั่ง
สมัยก่อนแม่เย็บเนี่ย เขาขายกันยังไงฮะ
พันเออ ยี่สิบห้าบาท
แล้วปัจจุบันนี้ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ตีร้อยเจ็ดสิบฉันก็ภูมิใจเลยว่าแต่ไม่ภูมิใจแต่ว่าแม่ ฉันก็ทำตลอดมา ว่างไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
โอ้ ดูคุณยายอารมณ์ดีนะ
เห็นไหมเนี่ยด้วยความที่อารมณ์ดีแบบนี้แสดงว่าสุขภาพจิตดี
ครับ
พอสุขภาพจิตดีก็ทำให้สุขภาพกายดีใช่ไหมเนี่ยใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยคุณยายทุกวันนี้ยัง สมองสมองความจำนี่ยังดีอยู่เลยคุณผู้ชมครับแหมแล้วก็ยังคงทำ ทำคล้ายๆกับเป็น จะบอกว่าเป็นอาชีพก็ไม่เชิงเป็นงานอดิเรกแล้วกันแต่ว่ามันได้ตังค์นะครับก็ยังคงทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเราก็เลยเช้านี้ขอนำเสนอเรื่องราวของคุณยายนี่แหละ
ครับ อืม
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับคุณยายทำในสิ่งที่คุณยายรักแล้วก็ภาคภูมิใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณยายก็อยู่กับมันมา สี่สิบ กว่าปี แล้วที่สำคัญที่ภูมิใจกว่านั้นก็คือ ถ้ามองไปแล้วใบตองแห้งที่หลายคนคิดว่ามันก็ไม่มีค่าเลยอ่ะ
ครับ
ทำให้หกชีวิตลูกๆของคุณยาย
ต้อง
เติบโตขึ้นมา มีการมีงานทำมีอนาคตเห็นไหม
อืม
นี่แหละครับ ยอดเยี่ยมเลยคุณยายสุดยอด
ต้องนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ